สวัสดีค่ะมะปรางนะคะ วันนี้มะปรางจะมาพูดถึง เรื่องเพจนะคะ มีคนสอบถามเข้ามาเยอะลูกค้าทักถามเข้ามาเยอะว่า เพจมะปรางทำไมมีเยอะจังมะปรางค้าไม้มี เยอะจังเพจจะสั่งซื้อสินค้าได้จากเพจไหน เพจมะปรางค้าไม้จะมีอยู่4เพจนะคะ ชื่อเพจแรกที่ปางสร้างขึ้นมาก็จะชื่อรับทำเฟอร์นิเจอร์ประตูวงกบหน้าต่างปีกและส่งมะปรางค้าไม้เพจหลัก แล้วก็เพจที่2ค้าไม้เก่าไม้ซุงมะปรางค้าไม้เพจสำรอง คือมะปรางต้องดูโพยนะคะพอดีปางสร้างไว้เยอะสร้างไว้นานมากแล้วบางทีก็ลืม แล้วก็เพจที่3ก็จะเป็นบริการรับสั่งทำไม้ซุงไม้แปรรูปทุกชนิดจัดส่งทั่วประเทศมะปรางค้าไม้3นะคะ แล้วก็เพจที่4จะเป็นสลาวุธทรงไทยเสาไม้สักไทย จัดส่งทั่วประเทศนะคะ เพจมะปรางก็จะสั่งได้4เพจ สั่งได้จากเพจไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ ทุกเพจจะมีแอดมินตอบจะมีแอดมินดูแลอยู่นะคะ แล้วก็ลูกค้าทักถามเข้ามาเยอะว่าเอ๊ะร้านมะปรางค้าไม้อยู่ตรงไหนที่ไหน ร้านมะปรางค้าไม้จะอยู่ที่ลพบุรีแล้วก็สกลนครนะคะ ที่ลพบุรีจะเป็นสลาวุธค้าไม้เป็นของเฮียสลาวุธ ที่เป็นมะปรางค้าไม้สาขา1อะค่ะ แล้วก็สาขา2จะอยู่ที่สกลนคร แล้วลูกค้าจะชอบถามเข้ามาว่าจะไปดูประตูวงกบหน้าต่าง จะไปดูที่สกลนครได้ไหม ที่สกลนครจะเป็นพวกกองซุง ไม้ซุง แล้วก็ไม้แปรรูปบางส่วนค่ะ แล้วก็ถ้าจะมาดูพวกประตูวงกบเฟอร์นิเจอร์ ให้มาดูที่ลพบุรีค่ะ ที่ร้านลพบุรี เพราะว่าร้านลพบุรีจะเป็นโรงผลิต ประตูวงกบเฟอร์นิเจอร์ <laughs> แล้วก็พวกบ้านทรงไทยจะเป็นโรงผลิตจะอยู่ที่นี่ ที่นู่นจะเป็นแหล่ง ไม้ เป็นกองไม้กองซุงนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ สินค้าชิ้นไหนชนิดไหน สอบถามปังก่อนจะไปดู ประตูวงกบหน้าต่างจะไปดูที่สกลนครอย่างเงี้ย จะไม่มีให้ดูนะคะ ยังไงก็ทักสอบถามเข้ามาดูก่อน แล้วก็ลูกค้าจะชอบเอ๊ะทำไมไม่ตอบราคาใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์เลย คือมะปรางอยากจะตอบนะคะ บางที Facebook เขาจะ พอปังตอบอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะปิดกั้นปังจะไม่ให้ปังมองเห็น แล้วก็บางทีก็อาจจะบล็อกปังไปเลยก็มี ที่ปังสร้างไว้หลายๆเพจนี่ก็กลัวแบบว่าเพจปลิว เพจนี้ปลิวเราก็ยังจะมีเพจสำรองให้ลูกค้าได้ดูสินค้าได้ แล้วก็จะมีที่ติดตามทางช่องทาง YouTube มะปรางก็จะมีชื่อช่องก็คือร้านมะปรางค้าไม้เหมือนกันนะคะ สามารถไปดูทาง YouTube ได้ หรือไม่ก็ถ้าสนใจสินค้าชนิดไหนก็สามารถโทรสอบถามหรือแอดไลน์โดยตรงได้เลยนะคะ อยากให้ลูกค้าโทร เพราะงานไม้มันเป็นงานค่อนข้างละเอียดเนาะ บางทีเราพิมพ์ไปอย่างเงี้ยเราก็พิมพ์ไม่ไหว อยากจะโทรอธิบายมากกว่า เพราะว่ามันงานละเอียดเราก็จะได้โทรคุย เราจะได้เข้าใจมากกว่าพิมพ์เนาะ ถ้าก็ไม่มีอะไรแล้ว ป้าปางก็จะมาพูดเรื่องเพจหนึ่งแล้วก็หน้าร้านอยู่ที่ไหน สามารถซื้อสินค้าจากเพจไหนได้บ้างเนาะก็จะมี4เพจที่มะปรางแนะนำไป ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย